วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนจนคนชั้นกลางและคนรวยเขาใช้เงินต่างกันยังไงครับคุณทราบไหมครับว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนคนชั้นกลางแล้วก็คนรวยเนี่ยเขาเอาเงินไปใช้ในที่ที่แตกต่างกันอย่างไม่น่าเชื่อพอเมื่อผมได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกงงไปเลยเหมือนกันแล้วก็ได้รู้อะไรหลายอย่างซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับแล้วคุณก็ลองคิดเอาเองว่าทําไมเนี่ยคนรวยเขาถึงได้รวยยิ่งขึ้น คนจนก็ยิ่งจนลงส่วนคนชั้นกลางก็ยังย่ำอยู่กับที่ครับก่อนที่จะเรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องมาทําความเข้า,ขาใจคําศัพท์ทางการเงินกันก่อนนะครับสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็คือว่ารายได้ก็คือเงินที่คุณหามาครับรายจ่ายก็คือเงินที่คุณจ่ายออกไปส่วนทรัพย์สินเนี่ยค่อนข้างจะสับสนกันนะครับถ้าคุณเป็นนักบัญชีหรือนักการเงินคุณจะเข้าใจว่าทรัพย์สินก็คือสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงของทรัพย์สินในที่นี้เนี่ยก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคุณนะครับส่วนหนี้สินเนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องทําให้คุณเสียเงินสมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีบ้านบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินนะครับถ้าคุณอิงกับคํานิยามที่ผมให้มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณจะพบว่าหลายๆครั้งหรือโดยส่วนใหญ่บ้านเนี่ยเป็นหนี้สินเพราะว่าอะไรเพราะมันทําให้คุณต้องเสียเงินไงครับ คุณต้องบำรุงรักษาคุณต้องผ่อนชำระแล้วคุณก็มีค่าใช้จ่ายกับมันแต่แต่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นทรัพย์สินได้ไหมได้ครับถ้าหากว่าคุณซื้อมาเพื่อจะตกแต่งใหม่แล้วขายออกไปเพื่อทําเงินให้กับคุณหรือคุณซื้อมาเพื่อจะปล่อยให้เขาเช่าแล้วบ้านนั้นมาทําเงินให้คุณบ้านก็เป็นทรัพย์สินได้ครับย้ำอีกทีนะครับคําศัพท์ทางด้านการเงินรายได้ก็คือเงินที่คุณหามารายจ่ายก็คือเงินที่คุณต้องจ่ายออกไปทรัพย์สินสร้างรายได้ให้คุณ ส่วนหนี้สินทําให้คุณเสียเงินทีนี้เรามาดูกันว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนเอาเงินไปซื้ออะไรเขาเอาเงินไปซื้อสิ่งของครับสิ่งที่ผมเรียกว่าสิ่งของซึ่งเป็นสิ่งของไร้สาระไม่มีความจําเป็นต่อการดํารงชีวิตเช่นอะไรเช่นเสื้อผ้าส่วนเกินที่ล้นตู้เครื่องสําอางที่เกินความจําเป็นหรือว่าเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่หรือว่าเอาไปซื้อหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบจเล่มเลยนะครับหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบ ื้อแผ่นดีวดีภาพยนตร์เอามาดูนะครับบางคนก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ถึงแม้ว่ามันจะไม่แพงนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่จําเป็นต่อการดารงชีพนะครับถ้าคุณไปบ้านของคนพวกนี้เนี่ยคุณก็จะเจอว่าบ้านเขาเนี่ยรกเต็มไปหมดคุณมองไปที่บนโต๊ะคุณจะหา็อบโต๊ะไม่เจอเลยเพราะว่ามีของวางอยู่เต็มไปหมดบนผนังเนี่ยก็มีอะไรต่ออะไรแขวนอยู่ไปหมด ดังนั้นเนี่ยพอวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนเขาทํำยังไงครับมีรายได้เข้ามาเงินก็วิ่งออกไปทางช่องของรายจ่ายจนหมดนะครับคนจนเนี่ยเขาก็จะไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินหรือว่านี่ข้อแก้ตัวของเขาก็คือว่าสิ่งของที่เขาซื้อมาเนี่ยมันราคาไม่แพงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอรวมๆกันแล้วเนี่ยลองเอามารวมกันดูว่ามันผลักเงินเข้าไปเท่าไหร่นะครับปัญหาก็คือว่า รายได้ที่เขาได้มาเนี่ยไม่เคยถูกนําไปใช้ในทางที่จะสร้างรายได้ให้มากขึ้นเลยครับผมเห็นคนเป็นแบบนี้กันเยอะครับผมก็ดูแล้วก็อยากจะช่วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณได้เรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ยก็ลองบอกต่อๆกันไปด้วยว่าอ,อสอนเขานะครับว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับครับมันมีสูตรนะครับมันมีวิธีทำมันเพียงแต่ว่า คนทั่วไปเนี่ยไม่รู้วิธีทําหรือว่ารู้แต่ก็ไม่ได้ลงมือทําทีนี้เรามาดูบ้างว่าคนชั้นกลางเขาซื้ออะไรครับคนชั้นกลางเนี่ยเป็นพวกที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยรวยแล้วมีรายได้มากแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับคนพวกนี้เนี่ยเขามีรายได้มากก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เขาเอาเงินไปซื้อเนี่ยมันทําให้เขาขังตัวเองอยู่กับที่ เวลาที่เงินเดือนออกมาเนี่ยคนชั้นกลางเขาก็เอาเงินไปซื้ออะไรครับไปซื้อนี้สินเช่นอะไรเช่นบ้านเช่นรถคอมพิวเตอร์เครื่องเสียงหรือว่าไปเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไรายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาทางช่องหนี้สินแล้วเงินก็ออกไปทางช่องรายจ่ายไม่นานผ่านไปเนี่ยกว่าจะรู้ตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากหมดหนี้สินเนี่ยก็พอกพูม พอกูนเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆไปจนถึงจุดที่เขาจ่ายไม่ยกตัวอย่างนะครับพอเขามีเงินเดือนออกมาเขาก็เอาไปซื้อรถนะครับเอาไปผ่อนรถค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับรถค่าบำรุงรักษาหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามมาเงินก็ต้องออกไปทางช่องของรายจ่ายไม่นานผ่านไปเนี่ยกว่าจะรู้ตัวเนี่ยรายจ่ายต่างๆมันก็พอกูณขึ้น จนกระทั่งมันแซงรายได้ไม่ว่าเขาจะมีเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะไปหาภาระมาแบกจนเต็มความสามารถในการชําระนะครับคนพวกนี้ตกงานไม่ได้ครับเพราะว่าจะไม่มีรายได้มาจ่ายในยสิ่งที่เขาต้องจ่ายเป็นรายเดือนต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรต่างๆอานาคนพวกนี้เนี่ยจะรักงานประจําเพราะว่าต้องการ job security นะครับไม่กล้าที่จะ ออกมาทำธุรกิจเพราะกลัวว่ารายได้จะไม่คงที่แล้วจะไม่สามารถใจ่ายในสิ่งเหล่านั้นได้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนชั้นกลางก็คือว่ารายได้ของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เวลาของตัวเขาเองนะครับทุกเช้าเขาจะต้องออกจากบ้านไปเพื่อไปขายเวลาไปขายความสามารถแล้วก็แลกจกับเงินของคนอื่นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าสมมุติคุณเป็นทนายทนายก็มีความสามารถในเรื่องกฎหมายนะครับ คนก็จ่ายเงินให้ทนายเพื่อแลกกับชั่วโมองการทํางานของทนายปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดทนายหยุดทํางานเขาก็จะไม่ได้เงินจากลูกค้านะครับถ้ามีคนชวนเข้าไปเที่ยวไปกินข้าวเขาโคกจะไม่อยากไปเพราะว่าเขาเสียโอกาสมันเหมือนกับว่าการออกไปทานข้าวนอกบ้านนั้นน่ะเขามีต้นทุนต้นทุนต้นทุนก็คือการเสียโอกาสที่เขาจะทํางานแล้วมีรายได้จากการที่คนอื่นมาซื้อเวลาเขานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนรวยเนี่ยถ้าหากว่าเขามีเงินเดือนออกมาแล้วเนี่ยเขาเอาไปซื้ออะไรนะครับเขาเอาไปซื้อทรัพย์สินครับย้ำอีกครั้งนะครับทรัพย์สินก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยให้ซื้อทรัพย์สินซึ่งจะสร้างรายได้ให้เราเพิ่มขึ้นนะครับการหมุนเวียนของเงินก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะสร้างเงินขึ้นมาให้เราเรื่อยเรื่อยมันก็จะจับเข้ามาทางช่องรายได้พอเรามีรายได้เราก็ค่อยเอารายได้นั้นเนี่ยจ และอะไรเป็นตัวอย่างของทรัพย์สินครับการลงทุนแน่นอนการซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรหรือซื้อซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็เป็นทรัพย์สินที่จะทําเงินให้คุณนะครับการเรียนรู้ก็เป็นทรัพย์สินอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นั้นเนี่ยไปใช้งานให้ให้เกิดประโยชน์ทําให้มีไรายได้ก็ถือเป็นการซื้อทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะครับผมเคยได้ยินประโยคประโยคนึงเขาบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าการเรียนรู้มันแพงแล้วก็คุณก็ลองนึกดูว่าความไม่รู้หรือว่าค่าโง่เนี่ยนะมันแพงแค่ไหนทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนรวยซื้อก็คือการซื้อธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องให้คุณนะครับรายได้ต่อเนื่องเนี่ยรายได้ต่อเนื่องนี่ก็หมายถึงว่าเมื่อคุณสร้างอะไรขึ้นมาแล้วหรือเมื่อคุณซื้อธุรกิจอะไรเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะสร้างรายได้ให้คุณเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องทําอะไรกับมันเลยนะครับตัวอย่างสมมุติว่า คุณไปซื้อตู้เกมแล้วก็ไปไปเช่าที่ในห้างสัมนค้าแล้วก็ไปวางไว้นะครับคนก็มาเล่นเกมคุณก็ได้เงินคุณก็เอาเงินนั้นอ่ะมาซื้อตู้ที่สองเอาไปวางอีกคุณก็ได้เงินมาอีกนะครับระหว่างนั้นคุณต้องทําอะไรไหมครับระหว่างที่รอก็มีคนมีคนมาหยอดเงินให้คุณนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของธุรกิจที่ทาเงินให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องทําอะไรเลยแล้วพอคุณเอาเงินมาพอคุณได้รายได้มาอย่าเพิ่งเอาไปใช้ครับคุณก็เอาไปลงทุนต่อ เพื่อที่จะขยายโอกาสของมันโดยสรุปนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาก็คือว่าคุณจะไม่มีทางได้พบเจอกับธุรกิจที่สร้างรายด้รายได้ต่อเนื่องให้กับคุณเลยถ้าหากว่าคุณไม่เปิดใจที่จะฟังมันหรือศึกษามันแล้วถ้าหากว่าพอคุณเจอมันแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะต้องศึกษามันให้ลึกๆครับคุณควรจะหมั่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเปิดตัวเปิดใจให้กว้างนะมองหาโอกาสและเมื่อโอกาสมาถ,ถึงเนี่ย ก็คว้ามันไว้แล้วคุณก็เอาความสามารถของคุณเนี่ยไปใช้ในโอกาสนั้นๆนะครับถ้าคุณไม่สะสมความสามารถหรือสร้างความสามารถไว้ต่อให้มีโอกาสมาคุณก็รับโอกาสนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจาไว้นะครับบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่าคนจนเนี่ยเอาเงินไปซื้อของที่ไม่จําเป็นไม่สร้างไรายได้ให้เขาส่วนคนชั้นกลางก็สร้างหนี้นะครับขังตัวเองไว้กับสถานะเดิมๆไม่กล้าออกจากจุดนั้นเพราะกลัวว่าถ้าตกงานแล้ว จะไม่มีเงินไปซื้อหรือจ่ายในสิ่งของที่เขาต้องจ่ายทุกเดือนส่วนคนรวยเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนครับใช้เงินต่อเงินเขาเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อธุรกิจใหม่แล้วก็สร้างให้โตขึ้นเรื่อยๆพอหลายๆธุรกิจรวมกันแต่ละอันก็สร้างไรายได้ต่อเนื่องเนี่แหละครับเป็นสูตรสําเร็จของการสร้างความมาัง่งคั่งหวังว่าบทเรียนครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ